7 การ์ดจอที่ได้ชื่อว่าแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์โลกจะมีรุ่นไหนบ้างไปชมกันครับ เวลาเพื่อนๆซื้อการ์ดจอสักหนึ่งรุ่นนะครับ เพื่อนๆคงคิดกันมาแล้วว่าเราจะใช้งานตอนนี้เพื่อการเล่นเกม การทำงานหรือการดูหนังฟังเพลงเนอะบางคนมีงบประมาณจำกัดก็อาจจะซื้อการ์ดจอแค่ระดับเริ่มต้นนะครับ บางคนเน้นเล่นเกมหลักๆก็คงอยากซื้อการ์ดจอที่ประสิทธิภาพแรงขึ้นใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงการ์ดจอที่มันดีๆคุ้มค่าเนอะแต่เราจะมาพูดถึงการ์ดจอ 7 ตัวนะครับ ที่ทางเมืองนอกเขาทำวิจัยมาว่าเป็นการ์ดจอที่ทำมาทำไมนะครับ รู้สึกได้ว่าแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะ มันมาจากเมืองนอกนะครับ แต่ว่าขอมาสรุปเหตุผลแล้วกันนะครับ ว่าทำไมทั้ง 7 ตัวนี้เป็นการ์ดจอที่ได้ชื่อว่าแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลย ตัวแรก GeForce GTX 480 นะครับ ในทศวรรษหลังที่ผ่านมาถือเป็นยุคของการ์ดจอรุ่นใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะช่วง 10 ปีหลังๆเนี่ยเรียกได้ว่าเทคโนโลยีการ์ดจอพัฒนาไปมากนะครับ แต่กับตัว GTX 480 ครับ เทคโนโลยี 40 นาโนเมตรของ TSMC นั้นเกิดปัญหานะครับทำให้การ์ดจอตัว 400 ซีรีส์เนี่ยออกไปผลิตออกไปได้อย่างล่าช้านะครับทำให้การ์ดจอคู่แข่งอย่าง AMD เนี่ย กลับมามีส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้นนะครับ ในยุคนั้นนะกับตัว AMD Radeon HD 5000 นะครับในช่วงปลายปี 2009 ซึ่งกว่าที่ NVIDIA จะแก้เกมด้วยเทคโนโลยีการผลิตตัวใหม่นะครับ กับตัว GTX 480 เนี่ยนั่นก็ผ่านไป 6 เดือน หลังจากตัว HD 5000 ออกมานะครับทำให้ ประสิทธิภาพเนี่ยกับคะแนนที่ต่างกับตัว HD 5870 เนี่ยแค่ 10% เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นยังมีราคาต่างกันเรียกได้ว่า แรงกว่า 10% นะแต่แพงกว่าด้วยนะครับ อย่างตัว HD 5870 เนี่ยมีราคาเปิดตัวอยู่ประมาณ 13,000 เนอะแต่ตัว GTX 480 เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ถึง 17,000 บาทนะครับ นอกจากนั้นนะครับ การใช้พลังงานของตัวนี้เนี่ยยังสูงถึง 200 วัตต์ทำให้ตัว GTX 480 เนี่ยมีอุณหภูมิระหว่างการทำงานเนี่ยสูงระดับ 90 องศาเซลเซียสนะครับทำให้ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเป็นสาเหตุที่ GTX 480 อาจจะไม่ค่อยได้นิยมในยุคนั้นเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่สูงกว่าคู่แข่งทั้งที่ แรงกว่าแค่ 10% ความร้อนที่สูงนะครับ เทคโนโลยีการผลิตที่อาจจะไม่ได้ใหม่มาก และยังเปิดตัวทีหลังคู่แข่งด้วยนะครับทำให้การ์ดจอ GTX 480 ตัวนี้เป็นหนึ่งในการ์ดจอที่เรียกได้ว่า fail ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NVIDIA ก็ว่าได้ครับ เมื่อพูดถึงค่ายเขียวนะครับ มันก็ต้องมีค่ายแดงด้วยกับตัวนี้ครับ AMD Radeon R9 Fury X 4 GB ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่า4 กิกแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าการ์ดจอเปิดตัวในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2015 นะครับ ซึ่งต้องเผชิญความท้าทายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว GPU AMD เองที่ ยุคนั้นนะครับ AMD ระดับ High End เองอาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัว Fury X เนี่ยยังมี ราคาสูงนะครับ เนื่องจากต้นทุนการผลิตที่สูงนะครับ หรือก็คือมีการ์ดจอรุ่นอื่นที่ประสิทธิภาพใกล้เคียงหรือดีกว่านะครับ ในราคาที่ใกล้เคียงกัน อีกข้อจำกัดหนึ่งของตัว Fury X R9 นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว หน่วยความจำ bandwidth ขนาด4 กิกนะครับจริงๆ เรื่องของ VRAM 4 กิกหรือ8 กิก 16 กิกเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาแค่ในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มันก็มีปัญหานะครับ แม้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ แต่ว่า เอาจริงๆมันก็ไม่เพียงพอสำหรับผู้ใช้นะครับ เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าการ์ดจอตัวนี้ มันเป็นระดับบนนะ แต่ VRAM 4 กิกเองมันไม่สามารถตอบสนองเรื่องของการใช้งานได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความร้อน ใครที่ใช้งานการ์ดจอ AMD ในยุคก่อนนะครับ คงจะทราบได้ถึงว่าการ์ดจอ AMD เนี่ยอุณหภูมิมันสูงมากนะครับทำให้ต้องปรับเปลี่ยนชุดระบายความร้อนนะครับ บางรุ่นอย่างตัวนี้เนี่ยชุดระบายความร้อนก็หนานะครับ เป็นพัดลม blower ทำให้การระบายความร้อนเอง ยังไงดีไม่สามารถตอบสนองได้ดีนะครับ อีกทั้งคู่แข่งในยุคนั้นอย่าง GTX 980 Ti เองเนี่ยหรือรุ่นใหม่กว่าอย่างตัว GTX 10 Series เองก็มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าในราคาที่ต่ำกว่าด้วยนะครับทำให้ การ์ดจอตัวนี้เป็นหนึ่งในการ์ดจอของ AMD ที่เรียกว่าได้รับความนิยมน้อยมากๆ และทำให้เป็นหนึ่งในการ์ดจอที่เรียกได้ว่า ลงยุคของ AMD ที่ไม่ได้ขายดีและไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ครับ มาถึงการ์ดจอในยุคปัจจุบันนะครับ อย่างตัวนี้ครับ NVIDIA GeForce RTX 4060 Ti 8 GB ต้องบอกก่อนว่าตัว RTX 4000 Series นะครับ เป็นหนึ่งในซีรีส์การ์ดจอที่ได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆ เพราะว่า ตัว NVIDIA เองเนี่ยได้พัฒนาเทคโนโลยี DLSS 3 แล้วก็ชุดคำสั่งใหม่ๆนะครับ เพื่อทำให้การ์ดจอตัว 40 Series เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ต่างกว่าตัว 30 Series อยู่พอสมควรนะครับ แต่เมื่อการ์ดจอตัวนี้มันมาในยุคปัจจุบันนะครับทำให้มันมีข้อเปรียบเทียบกับยุคก่อนนะ เพราะตัวกระทั่ง 30 Series อย่างตัว 3060 Ti เองเนี่ย มันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพที่เรียกได้ว่าต่างกับตัว 4060 Ti ได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ ตัว VRAM นะครับที่ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะรุ่นก่อนมีการ์ดจอ VRAM 4 GB นะ ตัวนี้ VRAM 8 GB หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็ใช้งานพอนะมันก็เล่นเกมใช้งานได้นะครับ แต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่เป็น 4060 Ti แล้วก็ราคานะครับทำให้มันเป็นหนึ่งในการ์ดจอที่รู้สึกได้ว่ามันควรจะต้องมี VRAM การ์ดจอเยอะกว่านี้นะครับ อย่างคู่แข่ง AMD เองเนี่ยมี 12 16 เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เรียกได้ว่าขิงในส่วนของ VRAM การ์ดจอก่อนเลยนะครับ ขณะที่ 4060 Ti เนี่ย มันควรจะมี VRAM ที่มากกว่านั้นสักหน่อยนะครับ เป็น 12 หรือ 16 กิกทำให้หลังจากนั้นเอง NVIDIA ก็รู้นะครับ ก็เลยมีการเปิดตัว 4060 Ti และก็ 4060 เฉยๆที่มีรุ่น VRAM สูงขึ้นนะครับ เพื่อชดเชยกับคำติชมนะทำให้กลายเป็นว่าตัว RTX 4060 Ti ที่เป็น VRAM 8 กิกเนี่ย ปัจจุบันแทบไม่ได้มีขายเลยนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดจอในหนึ่งรุ่นที่แม้จะแรงแต่ VRAM น้อยเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับราคา และก็ ประสิทธิภาพที่ต่างจากรุ่นก่อนไม่มากนะครับทำให้เป็นหนึ่งในการ์ดจอที่อาจจะไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่ครับ ถัดมาจะเป็น AMD Radeon VI หรือ Radeon 7 นะครับ ตัวนี้เปิดมาในช่วง 20 ซีรีส์ของ RTX นะครับคือของการ์ดจอของ NVIDIA นั่นเอง แต่ประสิทธิภาพเนี่ยมันกลับไม่สามารถเทียบได้กับตัว RTX 2080 Ti ได้เลยนะครับ ทั้งที่ AMD เนี่ยวาง section ของตัวนี้เนี่ยไว้ชนกันเลยนะครับ แต่ต้องนึกอย่างหนึ่งว่าช่วงนั้นเนี่ย AMD ไม่ได้มีการ์ดจอรุ่นใหม่ออกมานะครับ หลังจากการเปิดตัวของ RX Vega 64 แล้วก็เปิดตัวรุ่นนี้ออกมาเหมือนเป็นการเปิดตัวเพื่อขัดตาทัพคู่แข่งนะอยากประมาณว่าอยากจะขิงว่าเอ้ยกูก็มีการ์ดจอรุ่นใหม่นะประมาณนั้นนะครับ อีกหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตนะครับที่ไม่ได้มีความแตกต่างจากตัว Vega 56 และก็ Vega 64 เลยเหมือนมีการ up scale up spec ตัว Radeon 7 เนี่ยจากตัวรุ่นก่อนเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆนะครับ แถมยังกินไฟมากกว่า RTX 2080 ธรรมดานะครับ มากถึง 70 วัตต์ และไม่รองรับเทคโนโลยี Ray Tracing นะครับ AMD ไม่มี Ray Tracing นะจ๊ะ ในยุคนั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังเพิ่มในส่วนของราคาอยู่ระดับประมาณ 24,000 บาทนะครับ ซึ่งเทียบเท่ากับตัว RTX 2080 นะครับทำให้แน่นอนครับ 1 ไม่มีเทคโนโลยีใหม่ราคาสูงนะครับ ทำให้ผู้ใช้งานอย่างเราๆ หรือว่าผู้ใช้งานหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะซื้อตัว 2080 มากกว่านะครับ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับ AMD นั่นก็คือ ตัวของ Data Center ซึ่งมาพร้อมกับหน่วยความจำ HBM2 นะครับขนาด 16 กิกที่มีราคาแพงมาก ทำให้ AMD เนี่ยต้องสูญเสียเงินไปกับตัว Radeon 7 เนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ CPU GPU ที่ดีด้วยซ้ำไปนะครับทำให้เอาง่ายนะครับง่ายๆก็คือตัวแรมการ์ดจอของตัวนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ราคาสูงแน่นอนครับทำให้ตัวการ์ดจอมีราคาสูงด้วยเช่นเดียวกันนะครับและ AMD เองก็เหมือนรู้ตัวนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเองก็ไปทำการบ้านใหม่นะครับ เปิดตัว RX 5700 XT ในราคาแค่ประมาณ 14,000นะครับ ถูกกว่า 10,000แต่ได้ประสิทธิภาพถึง 90%ถ้าเทียบกับตัว Radeon 7 นะครับทำให้ผมไม่ต้องคิดเยอะนะ user อย่างเราไปซื้อ 5700 XT ดีกว่าครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นการ์ดจอหนึ่งในรุ่นที่ AMD ทำออกมาเป็นเรียกได้ว่าเป็น limited แล้วกันนะครับ มีขายน้อยและก็ไม่เป็นที่นิยมของ user เท่าไหร่นะครับ 1 ราคาแพง และไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง NVIDIA RTX 20 Series ครับ เวลาพูดถึงการ์ดจอ NVIDIA อะนอกจากตัว 4090 4080 3080 ที่เป็นตัวท็อปๆนะ ยังมีการ์ดจอที่โคตรของโคตรท็อปอีกทีนึงนะครับ อย่างตัวนี้ครับ NVIDIA GeForce Titan Z นะครับ ซึ่งเปิดตัวในช่วง 2014 นะครับ ที่เป็นการ์ดจอระดับสูงที่สุดในยุคนั้นนะครับ แต่ราคาเองก็สูงที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยราคาถึงระดับหลักแสนนะครับทำให้ Titan Z เนี่ยแต่ Titan Z เนี่ยมีราคาสูงที่สุด รุ่นหนึ่งในยุคนั้นนะเป็นการ์ดจอที่แพงมาก ถ้าใครมีการ์ดจอรุ่นนี้ในมือในยุคนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นสุลต่านเลยก็ว่าได้นะครับ การ์ดจอตัวนี้เนี่ย นอกจากราคาที่สูงนะครับ ยังมาพร้อมประสิทธิภาพเองที่ทาง NVIDIA เคลมนะแรงมากกว่าทุกการ์ดจอในยุคนั้นเลย แต่เนื่องจากปัญหาด้านราคาของ Titan Z นะครับยังมีการออกแบบบางอย่างที่ผมว่ายุคปัจจุบันไม่ต้องใช้ขนาดนั้นก็คือการใช้งาน Dual GPU นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วนะครับ ก็คือเอาง่ายตัว GPU 2 อันวางอยู่บนการ์ดเดียวนะครับทำให้แน่นอนครับประสิทธิภาพมันสูงขึ้น เพราะว่ามันเป็นการทำงานเรียกได้ว่าคูณ2นะ แต่ข้อเสียของมันก็คือเรื่องของการ์ดที่มีขนาดใหญ่และหนาทำให้การ์ดจอรุ่นนี้เนี่ยเป็นการ์ดจอเหมือนเป็นการ์ดจอ limited ละกันนะครับ ราคาแพงประสิทธิภาพดี แต่ก็แดกไฟเยอะมีขนาดใหญ่นะครับทำให้เป็นการ์ดจอหนึ่งในรุ่นที่ไม่ได้รับความนิยมมาก และเป็นการ์ดจอที่ จริงๆ NVIDIA ไม่ต้องทำมาก็ได้นะครับ เน้นพัฒนารุ่นใหม่เอาดีกว่านะครับทำให้ตัวนี้แหละ Titan Z เป็นการ์ดจอหนึ่งในรุ่นที่ผมว่า NVIDIA คงไม่อยากกลับไปทำอีกแล้วครับ สำหรับผู้ใช้งานระดับเริ่มต้นนะบางทีไม่อยากใช้งานการ์ดจอบอร์ดก็จะเลือกการ์ดจอที่เน้นราคาถูกถูกนะครับระดับ1,000 2,000นะครับอย่างตัวนี้ครับ NVIDIA GeForce GT 1030 DDR4 นะครับต้องบอกก่อนว่าตัว 1030 เองเนี่ยหลายๆคนน่าจะปัจจุบันผมว่าจะมีหลายๆคนใช้เนอะแต่ตัว 1030 เองเนี่ยมันมีการสลับการใช้งานระหว่าง DDR4 กับ DDR5 นะครับแน่นอนครับถ้าเป็นรุ่น DDR4 เนี่ยมันประสิทธิภาพการตอบสนองเนี่ยมันสู้ DDR5 ไม่ได้เนอะ เพราะว่าในส่วนของ bandwidth เองเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับทำให้ประสิทธิภาพเมื่อเราใช้งานจริงเนี่ยกลายเป็นว่ามันแทบไม่ได้ต่างกับการ์ดจอ onboard เลยในบางรุ่นนะ onboard ในปัจจุบันบางตัวยังมีประสิทธิภาพที่ สูงกว่า 1030 นะครับทำให้การ์ดจอตัวนี้เนี่ย เป็นการ์ดจอระดับล่างที่ซื้อไปก็ไม่คุ้มที่จะใช้เนอะเหมาะกับสายช่างที่เอาไว้ต่อไว้ให้บูตดูว่ามีการ์ดจอแยกสำหรับบูตนะไม่สามารถตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันได้ไม่ว่าจะเป็นดูดันดูหนังฟังเพลงหรือการเล่นเกมนะครับมันใช้งานได้แหละแต่ด้วยราคาที่เราต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยทำให้บางครั้งบางทีเราเลือกใช้งาน CPU ที่มี on board เพอๆประสิทธิภาพมันจะแรงกว่าการ์ดจอ GT 1030 ด้วยซ้ำไปนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ แน่นอนครับยังไม่พ้นไปจากการ์ดจอค่ายเขียวอย่างตัว NVIDIA GeForce FX 5800 นะครับโอ้โหตัวนี้เนี่ยแค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ามันย้อนกลับไปนานมากๆนะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้ถ้าการ์ดจอที่ประสิทธิภาพเรียกได้ว่าไม่คุ้มกับราคานะครับ ตัวนี้ต้องติด top แน่นอนนะครับ นอกจากนั้นมีวิดีโอเปรียบเทียบนะครับที่เหมือนเปรียบเทียบว่ามีข้อบกพร่องหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร้อนที่สูงจนเกินไป จนชุดระบายความร้อนนะครับทำงานหนักและมีเสียงดังนะครับเสียงดังมากนะครับ แล้วก็วัดเดซิเบลด้วยนะครับว่ามันดังจนแบบมันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ หลักๆนะครับ นอกจากเสียงรบกวนที่มากเกินไปนะครับ ยังเป็นเรื่องของความหงุดหงิดของผู้ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพที่ไม่คุ้มค่าสำหรับการเล่นเกม การใช้งานนะครับที่บางทีพัดลมเสียงดังเนอะมันก็รบกวนผู้ใช้อย่างเราเนอะเพราะปัจจุบันเนี่ยเวลาเราประกอบคอมสักเครื่องเนี่ย เสียงตัวของในเคสมันไม่ควรดังจนเกินไป มันดังเกินกว่าพัดลม CPU มันดังเกินกว่าเสียงของลำโพงของเครื่องคอมด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยยังมีการลดประสิทธิภาพของ GPU นะเพื่อให้พัดลมสามารถระบายความร้อนได้ เอาง่ายคือถ้าร้อนจนเกินไป ตัวซอฟต์แวร์ตัว driver เนี่ยก็จะลดประสิทธิภาพของ GPU ลง เพื่อให้ชุดระบายความร้อนสามารถระบายความร้อนได้ทันนะครับ ซึ่งปัจจุบันมันไม่ควรเป็นอย่างนั้น มันควรเป็นชุดระบายความร้อนที่สามารถตอบสนอง การระบายความร้อนของ GPU ได้ 100% นะครับ ผมว่าปัญหาเหล่านี้ปัจจุบันเอง NVIDIA ก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาในการที่ พัฒนาชุดระบายความร้อนให้สามารถตอบสนองได้นะเขายอมให้ชุดระบายความร้อนใหญ่ขึ้น เพื่อระบายความร้อนในส่วนของ GPU ได้ดีขึ้น นึกถึง 4090 ก็ได้นะครับ เห็นว่าการ์ดจอใหญ่ๆ ทั้งๆที่ตัวชิปการ์ดจอเองมันก็ไม่ได้ต่างจากตัวชิปการ์ดจอรุ่นอื่น แต่เขาให้ชุดระบายความร้อนใหญ่เข้ามาเนี่ยช่วยในการระบายความร้อนของตัว GPU ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้ไม่ต้องมานั่งลดประสิทธิภาพของ GPU ลง และสามารถใช้งานได้อีกทั้งเสียงพัดลมไม่ได้ดังจนเกินไปนะครับ แม้จะเป็นรุ่น 2 พัดลมเอง ใส่เคสเข้าไปนะครับ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียงพัดลมมันดังจนน่ารบกวนเกินไป เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับความผิดพลาดจากอดีตอย่างตัว FX 5800 เองก็ทำให้ NVIDIA พัฒนาการ์ดจอได้ดีขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 7 GPU ที่ได้ชื่อว่าห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์โลกนะครับ มีใครทันใช้รุ่นไหนบ้างไหมครับ ผมทันใช้ตัว 1030 4060 Ti นะครับ8 GB แล้วก็ตัว Radeon 7 นะครับ ซึ่งณยุคนั้นนะครับณยุคนั้นทั้ง 3 ตัวหรือว่ารุ่นอื่นๆเองเนี่ยผมว่ามันก็ทำประสิทธิภาพได้ดีสมกับในยุคนั้นเนอะ ซึ่งถ้ามาเทียบกับปัจจุบันเนี่ยหลายๆตัวมันอาจจะแบบ อย่างว่าราคาแพงความร้อนสูงประสิทธิภาพไม่ได้อย่างที่ต้องการนะครับ ซึ่งแน่นอนครับความผิดพลาดในยุคอดีตเองก็ทำให้ NVIDIA และ AMD เนี่ยพัฒนาการ์ดจอได้ดีขึ้นในยุคปัจจุบันที่ผมเชื่อว่าเขาเอาบทเรียนของเก่าๆเนี่ยมาพัฒนารุ่นใหม่ๆทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้น ราคาดีขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะชุดระบายความร้อนเองเนี่ยที่เขาทำให้สามารถระบายความร้อนของตัวการ์ดจอตัว GPU ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผมว่าปัจจุบันเนี่ยคงไม่มีใครเถียงนะว่าทั้งคู่เองทำการ์ดจอได้ดีมากๆ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงเกินไปนะครับ แล้วเพื่อนนะครับ เคยใช้การ์ดจอรุ่นไหนแล้วรู้สึกไม่ประทับใจมั่งคอมเมนต์ไว้หน่อยครับ ส่วนตัวผมเคยใช้อยู่ตัวหนึ่งไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ แม่งร้อนมากๆเลยสุดท้ายขายทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงถ้ามีการ์ดจอรุ่นไหนที่เพื่อนซื้อมาแล้วไม่ถูกใจไม่คุ้มค่าคอมเมนต์กันไว้ได้ครับ สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ